สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูดอกไม้อันเนี้ย เขาเรียกว่าดอกอะไรคะ สวยงามบานเต็มต้นเลย ดูดิ ดอกเนี้ยกลิ่นหอมหอม กลิ่นหอมมาก เนี่ยต้นเนี้ย ต้นใหญ่ด้วย แล้วก็ออกเป็นดอกบานเต็มต้นแล้ว ดูสิคะ เนี่ย หอมหอม ดูดิ เยอะแยะไปหมดเลย หอมมาก ขึ้นเต็มต้นเลย ข้างในนู้นก็มีดูดิ อยู่ทางในนู้นเลยอะ ตัวเนี้ยสวยหอม เขาเรียกดอกอะไรคะ กาลเกตใช่ไหม หรือว่าดอกอะไร เขาเรียกดอกอะไร อันนี้จะเป็นดอกดอกมะลิ จะมีหลายหลายอย่างเห็นไหมคะ สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย ขึ้นเต็มเลย นี่ ต้นใหญ่มาก ต้นมันใหญ่ดี แล้วก็ดอกนู่น มองเห็นไหม บานเต็มเลย กลิ่นหอมหอม บ้านก็หลังเล็กอยู่ ชอบชอบ ชอบปลูกแต่ต้นไม้ บ้านหลังเล็กๆ แต่ต้นไม้เยอะ ยังไม่โต บ้านก็ประมาณนี้ โอ้โห ไอ้อะไรนะ เมฆบนนั้นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เมฆบนนั้นน่ะเหมือนดอยเด้ เออ สวยดี เหมือนดอยเด้ ที่บ้านก็จะเป็นแบบนี้ บริเวณ อันนี้ก็จะเป็นดอกค่ะ ดอกกุหลาบ เอามาปลูกไว้ มีดอกกุหลาบด้วย สวยไหมคะ ปลูกเอง แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูแล อันนี้ตัวนี้สูง สูงแล้วก็ออกดอก ดอกกุหลาบแดง สวยไหมคะ สวยใช่ไหมคะ เนี่ยตัวนี้ก็สวยไหมคะ โอ้ย ยืดออกมาไม่ได้ <laughs> มันสูง ไอ้ตรงนี้ยังตัวน้อยอยู่ อันนี้ก็ตัวน้อยอยู่ อันนี้ออกสีเหลือง อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สีแดงเมื่อกี้สวยกว่า จะเป็นต้นไม้ อันนี้ก็ดอกกุหลาบขาว ปลูกไว้ มีอยู่ประมาณนี้ อันนี้ต้น อันนี้เขาเรียก ไปแล้ว ทำอะไรอยู่อ่ะ เขาแค่มาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ แล้วเจ้ามาอยู่ทำไมตรงนี้ เจ้ามาทำอะไรอ่ะ ฮะ เราไม่รู้เลยว่ะ ไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็ต้นไม้นี่ก็ดูสวยดี มาปลูกไว้ สามีเป็นคนอะไรอะเป็นคนฝรั่งเศส ก็เลยทำเป็นธงชาติของฝรั่งเศส จะให้ดู นี่จะสีน้ำเงิน สีขาว สีแดง แล้วอันนี้เขาเรียกว่าธงอ่า อะไรของเขาไม่รู้อะเขาบอกอยู่แต่จำไม่ได้ เขาจะทำแบบนี้ อันนี้ส่วนนี้อีกธงอีกประเทศหนึ่ง มีใครรู้มั่ง ตอบได้นะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ได้ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยวจะเก็บดอกไม้ก่อน สวยๆทั้งนั้นเลย ดอกเนี้ยสวย กลิ่นหอมด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าสวยอย่างเดียว กลิ่นหอมด้วย ปลูกเองกับมือ สวยมาก ขอจบเพลงไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ จบไว้ตรงดอกไม้นี่นะคะ สวัสดีนะคะ